Hollywood Game Night Thailand
มาสนุกกันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์นะครับ6โมง20 นาทีทางช่อง 3 แห่งนี้นะครับ เอางี้ก่อนที่เราจะไปคุยอะไรก่อนเลยเนี่ยเราเนี่ยรอมานานแล้วที่คุณปอเนี่ยนะครับ ตอนนี้ผันมาทำร้านอาหารเป็นของตัวเองแล้ว เขาไล่ชิมคนอื่นมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องรู้ว่าอะไรอร่อย
เดี๋ยวนะ พูดว่าไล่ชิมอาหารมาหมดแล้วดีกว่า บอกว่าไล่ชิมคนอื่นมาหมดแล้วเนี่ย
โอ้
คิดได้อีกแบบนึง
ไล่ชิมอาหารของคนอื่นมาหมดแล้วเนี่ยพูดนิดๆหน่อยๆคนก็ตีความหมายไปอย่างอื่นหมดเลย
อาหารร้านคนอื่น
มันน่าจะอยู่ที่ตัวบุคคลว่ะกูว่า
ใช่ค่ะ เพราะจะบอกไม่มีเรื่องดีเลยมีแต่เรื่องบ้า
อ่ะตอนนี้ชื่อร้านอะไร
อันนบ BKK ครับผม
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ย่านวัดบวรครับ
แถววัดบวร
แถวในเมืองเก่าตรงนั้นใช่ครับ
อ๋อเมืองเก่าแล้วเป็นอาหารประเภทไหนครับ
เป็นอาหารใต้ครับที่ทำโดยคุณพ่อผมเองครับ
เฮ้ยคอนเซปต์ดีสูตรนี่คือสูตรของใคร
สูตรมาจากรุ่นคุณย่าคือคุณย่าผมเนี่ยเป็นคนสงขลาเขาก็จะแบบทำขนมจีนแกงใต้อะไรขายแล้วก็พ่อก็ได้สูตรมาก็เลยมาทำร้านนี้
ครับ ครับ มาทำกัน
ใช่
แล้วคุณพ่อคุณแม่เจอกันได้ไง
ก็น่าจะจีบกันที่ชัยภูมิครับเพราะพ่อเนี่ยขับรถผ่าน แบบ คุณแม่ที่ชัยภูมิแล้วเขาก็รู้สึกว่าเอยอยากจะจีบผู้หญิงคนนี้เขาก็เริ่มจากขายอะไรกระเทียม
ขายอะไรนะ
จริงไหมเนี่ย
ซื้อกระเทียม
ซื้อกระเทียม
ใส่รถยนต์แล้วก็ขับไปขายกระเทียมไหมครับ
ไปจีบแม่
อ๋อคือเพื่อจะได้เอารถไปตามแม่ได้
กระเทียม กระเทียมปั๊บไม่ออกมาซื้อแสดงว่าไม่ต้องการกระเทียม หอมแดงไหมครับหอมแดง
แม่ทำอะไรอยู่ตอนนั้นแม่ทำอะไรอยู่
ตอนนั้นแม่เป็นครูเลยเป็นครูอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ย แล้วเขาก็คิดว่าครูอยู่ต่างจังหวัดมันต้องซื้อของเพื่อแบบมาทำอาหารกิน
นี่กูตื่นเต้นแล้วกูอยากรู้ว่าพ่อตกลงว่าขายอะไรที่แม่มาซื้อ
แม่ซื้ออะไรไหนเล่าต่อสิ
อ่ะ
หอมละ
ก็ขายไปเรื่อยๆกระเทียมปลาบ้างหมูบ้างไก่บ้างสุดท้ายไปจบที่อาหารสำเร็จรูปแล้วก็คือทำเป็นอาหารที่แบบขายแบบพร้อมกินเลย
พร้อมกินเลยแล้วก็เริ่มได้คุยกัน
ก็เป็นอาหารใต้ใช่ครับก็เลยเริ่มได้คุยกัน
อ่าฮะ อ๋อ
ก็เลยมาแล้วก็
Story
เมนูที่ถ้าเกิดว่าไปกินอนบ BKK เนี่ยต้องกินอะไรบ้างเอาเมนูมาก่อน
ตอนนี้ที่ขายดีสุดน่าจะเป็นเซตขนมจีน
ขนมจีน
สามน้ำครับสามน้ำยา
มีอะไรบ้างน้ำอะไรบ้าง
ก็จะมีน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาซักผ้า
เดี๋ยว
ไม่ใช่
มีน้ำยาใต้กะทิใต้มีแกงไตปลา
ว้าว
มีน้ำยาน้ำพริกตอนนี้ก็มีเริ่มแถมพ่อชอบทำของแถมครับก็จะมีแบบ น้ำยาหม้อปลาร้าเพราะเขาไปอยู่อีสานมา ก็มีแบบแกงเขียวหวานเนื้อมีอะไรอย่างเงี้ยครับก็
มี
เติมมาให้เรื่อยๆแต่ละวันเขาก็
แต่ข้าวก็มีไหม
มีครับข้าวก็จะมีแบบหลากหลายเลยมีพวกเน้นเรื่องพริกแกงเพราะว่าพ่อเขาตำพริกแกงเองครับพวกแบบ
โอ้ homemade หอม
แกงคั่วแกงกะทิ ผัดพริกแกงอะไรอย่างเงี้ยครับ
น่ากินมาก
โอเค
แล้วก็มีแบบนี้ด้วยนะถ้าใครอยากไปจัดเลี้ยงแล้วทำเป็นแบบ chef's table อ่ะก็จองได้ก็จะทำรังสรรค์เมนูออกมาให้
อ๋อหมายความว่าจริงๆ chef's table ก็รับเหมือนกันเฮ้ยอย่างนี้ดีหมายความว่าแบบไปกัน15 คน
ครับ
บอกจองไว้ก่อนเลยเสร็จเรียบร้อยคุณพ่อก็จัดเมนูมา
ใช
จัดมาตั้งแต่น้ำเรียกน้ำย่อยเป็น
่
main course เป็นขนมอะไรอย่างเงี้ยครับมีหมดเลย
นี่เราขึ้น Google Map ให้แล้วนะครับผมว่ามัน location อยู่ตรงไหนนะครับ
add ไลน์ไปได้ครับ @anopbkk นะครับ
แค่คำว่าอันนบ BKK Google ก็พาคุณไปอยู่ตรงนั้นและที่หน้าร้านมีที่จอดรถเปล่า
จอดหน้าร้านได้เลยครับหรือว่าจอดวัดบวรก็ได้ครับ
จอดหน้าร้าน อ๋อวัดบวรก็จอดได้หน้าร้านก็จอดได้นะครับผมแวะไปชมไปชิมกันนะครับดูที่แต่งร้านเป็นสไตล์ไหน
อุ้ยเก๋มาก
เป็นสไตล์วันสไตล์พุ่งครับ
เดี๋ยวโอ้ยร้านมันจะไปรอดมันจะตายว่าตายพุ่งกันแล้ว
เนี่ย
ก็จะเป็นแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยมีความเป็นสงขลาในเมืองเก่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ใช้ตึกจะมีความเป็นจีนๆนิดนึง
ต้องไปแล้วครับผมแต่ที่เห็นอยู่ข้างหลังครับเกมต่อไปของเราครับเรียงเต๋าซุปตา ทีมของคุณเอ็มเล่นก่อนนะครับผม วิธีการก็คือพยายามจะเรียงกันช่วยกันเรียงให้เป็นภาพนั้นให้ได้ได้1ติ้งได้1คะแนนทันทีคะแนนคุณนำอยู่7-6นะครับผมเตรียมตัวครับทั้ง4ท่านขึ้นมายืนแล้วก็มาลองดูเลยครับว่ามีใครบ้างผมจะอ่านคำใบ้แล้วคุณก็ตอบว่าเป็นใคร
เต่านี้น่าสนใจ
นี่คนนี้
เตย อยากเห็นภาพต่อจากอันนี้มากเลย
ผิวแก้มเขาดีมากเลยเนี่ย
ก้น
แก้มก้น
พร้อม เตรียมตัว เริ่ม ฉายานางเอกช่องสามแม่น้องบอง
ตะกี้
แม่น้องบอกแจ็คกี้แจ็คกี้แจ็คกี้เป็นยังไงแจ็คกี้เป็นสีอะไร
นี่สีขาวสีขาว
เอ้ยนี่ขาเขานี่ขาเขาป่ะนี่ขาเขาป่ะเอ้ยนี่ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นยกอีกยกไม่ใช่ยกอีกยกอีกของผู้อยู่ล่าง
เก่งเก่งได้แต่หน้าอย่างเดียวเลยอ่ะเอาตัวด้วยตัวด้วย
ใช่ป่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ขาอยู่นี่ขาอยู่นี่เท้าอยู่นี่เท้าอยู่นี่
ผู้อยู่นี่เดี๋ยว เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ขาอยู่นี่ ขาอยู่ไหนวะเท้านี่เท้านี่
เอาขาไปไหนวะ
นี่เท้าอยู่นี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 ่
ไม่ใช่
เร็วเร็วเสียเวลา
เอ้ยเดี๋ยวนอนเดี๋ยวนอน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 
เขานั่ง ถูกต้อง ซุปตาหุ่นดีภรรยาซีศิวัตรครับ
เอมี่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 นี่นอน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 นี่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 คนแรกคนแรกคนแรกอยู่นี่
นี่มี หัวอยู่ไหนหัวอยู่ไหน
เอาอะไรมาหายอะไรหายไป
ถูกต้องหนุ่มคลั่งรักของโบเมลด
พี่เล็ก
พี่
า
อเล็กอเล็กอเล็ก
เล็กเล็กเล็กนี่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 
เท้าเท้าเท้า
นี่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 ได้หัวมาหัวมาหัวไงต่อกางเกงยีนนี่
ครับขึ้นบนแล้วก็
แล้วไงต่ออะไรอีกอันหนึ่ง
เท้านี่เท้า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 มานี่
ขานี่ขาฝั่งนี้ ขาฝั่งนี้ขาฝั่งนี้
เอ้า
เฮ้ยเร็วโอเค โอ้ย
นักร้องสาวหมวยดีใจด้วยนะ
อิงพี่อิง
ดีใจด้วยนะ
พี่อิงพี่อิงนี่นี่
ใครอะ
พี่อิง
อิง
หัวผมอยู่ไหน
นี่หัวอยู่นี่
แขนอยู่ไหน
ตัวมาตัวชุดขาวดำชุดขาวดำตัวชุดขาวดำ
นี่แขน อันนี้ขานี่
ขาอยู่ด้านหน้า
อันนี้ต้องด้านหน้าตัวอยู่นี่ตัวอยู่นี่
เร็วเร็วเดี๋ยวกล้องไม่เห็นกล้องไม่เห็นถูกยัง
หมุนหมุนหมุน
หมุน
เออนั่นแหละวาง
น้องสาวคนสวยของนายฝรั่งใคร
แม่พี่แม่
หน้าพี่แม่
แหม่มสุริพาแหม่มสุริพา
นี่หน้าอยู่นี่หน้าอยู่นี่ อีกหน้าอีกครึ่งหนึ่งอันนี้นี่ แล้ว
ไม่
ข้างล่างไม่ใช่
สลับ
อันนี้แบบนู้น
สลับกัน
ได้แล้ว
หล่อขั้นเทพพระเอกแวมไพร์พระเอกแวมไพร์ใครครับ
นี่
เร็วเร็วเร็วเกือบครบแล้วหมดเวลา นิดเดียวครับผมอันนี้ไม่ทันคำสุดท้าย
ไม่เอาชุดปั่นจักรยานมา เกงปั่นจักรยานสีขาว
ได้ไปนะครับ5คะแนนคูณ2นะครับเท่ากับ10บวกไก่7นะครับ17คะแนนแล้ว โอเค ยังไม่เต็มพวกคุณแซงเขาได้เพราะเนี่ยมันข้อละ2คะแนนเพราะฉะนั้นถ้าคุณเรียงได้6ปุ๊บคุณจะได้12คะแนน12บวกของเก่าอีก6เป็น18ทันทีเขา17พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมสู้ดิซีดอย่าออมนะอย่าออมอย่ายอมไม่
สู้ค่ะ
ดูเขา นี่ไงแบมแบม
อุ้ยมีแบมแบมด้วย
แอบดูก่อนว่ามีใครบ้าง
เราต้องหาหัวไปก่อน
พร้อม
นี่ใครอ่ะอ๋อนี่ชื่ออะไรนะ
มาริยา
มาริยาโอเค
เริ่มครับ นักร้องเสียงเดียเพื่อนซีโบกี้ไลออน
เป็นยังไงรูปเป็นยังไงรูป
สีอะไรสีดำพี่ออฟ
ยอมจำนนไม่คนเอาไม่ใช่นั้นนนนน
<laughs>
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
ดำ
อุ้ยไวอ่ะ
เก่งมาก
เฮ้ย
ถูกต้องซุปตาไทยดังไกลวงก็อตเซเว่น
แบบเป็นสีอะไรสีเหลือง
เสื้อสีตารางตารางอันนี้นี่เสื้อนี้เสื้อ
ออฟไงพี่ออฟอยู่นี่ป่ะครับใช่ไหม
เสื้อนี้เสื้อนี้
ก็เซเว่นมาร์คต้วนมาร์คต้วน
อันนี้นี่
ยุกยอมยุกยอม
ผิดด้านผิดด้าน
แจ็คสันหวัง
ลงพื้นลงพื้น
โอ้ยตายแล้ว
อันนี้ต่อ
มาเร็วต่อขาต่อมา
ต่อขาต่อขาเร็ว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 ขาอยู่ไหนขาอยู่ไหน
ขาอยู่ไหนนั่นแหละขาเขา
นั่นแหละนั่นแหละ
ถูกต้องนักร้องเสียงทรงพลังคนดังบ้าน AF
พี่ออฟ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 
พี่ออฟอยู่ไหนหน้าอยู่ไหนเสื้อขาว
เสื้อ
นี่เสื้อขาวเสื้อขาว
เสื้อขาวอะไรวะนี่หรอ
หมดแรง
เลือกพี่ออฟหน้านี้มา
ไม่ใช่
นี่
ไหวอะ
ถูกต้องนางเอกหน้าใสหวานใจหนุ่มอเล็กซ์
โบเมลดา
นี่นี่หน้านี่หน้า
ไหนวะไหนวะนี่อะไรวะ
น่าจะสูงสูง
อ๋อนี่สีขาวนี่ใช่ไหมนี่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 
ใช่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 สูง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 ใช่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 
ไม่ใช่
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ นี่น่าจะคนอื่นอันนี้น่าจะคนอื่น
เร็วเร็วเดี๋ยวหมดเวลาเร็วชุดขาว
เท้าเท้าเท้า
เอานู่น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 
อันนี้
นู่นนู่นนู่นหา
ตัวหายตัวหาย เอาหน้าพี่ออฟใส่ไปเลยลูก
นั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ย
ถูกต้องนางเอกลูกครึ่งที่หนึ่งในใจณเดชน์
พี่ยาพี่ยา
พี่ยาอยู่ไหน
นี่นี่นี่
ย่าเองค่ะชุดต่อย่าให้ถูกนะคะทุกคน Thank you ต่อย่า
หมดเวลา เกือบทันแล้วมาไม่ถึงคนสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ไปเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตะกี้เขาได้ไป 5 คุณได้ไป 4 คูณ2เท่ากับ8บวกไก่6นะครับ ตามอยู่ 14 ต่อ 17 เท่านั้น เอาคะแนนนำแบบนี้ไม่ต้องไปกลัว เดี๋ยวเกมต่อไปพวกคุณแซงได้แล้ว มีนักร้องอยู่เนี่ยยังไงก็รู้
ร้องเพลงเหรอ
ทายเพลงมาแล้วครับสนุกกันต่อเพลงฮิตปิดหู